อี พี สาม Super Trend ใช้งานร่วมกับ Fibonacci อาร์ แอล สาม อันดับแรกเข้าไปที่ Setting ตั้งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ Multiply ห้า วิธีใช้งานเอา Super Trend มาเป็นแนวโน้ม ส่วน Fibonacci จะตีตาม Super Trend เมื่อ Super Trend ออกสัญญาณ sell หรือเป็นสีแดงให้วาง Fibonacci จากสูงลงต่ำเพื่อเล่น sell อย่างเดียว เมื่อตลาดดีดขึ้นไปเจอตำแหน่ง sell ก็ไล่ sell แต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อตลาดดีดไปถึงตำแหน่งที่ สาม หรือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตลาดจะกลับมาที่ตำแหน่งที่ หนึ่ง และอาจจะไปต่อ เมื่อแนวโน้มของ Super Trend ออกเป็นสีเขียว เราจะจับตามขึ้นสูงไปหาตำแหน่งที่ควร buy เมื่อตลาดย่อลงมาถึงเลเวลหนึ่งหรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตลาดจะไปต่อ ถ้าตลาดนั้นลงมาไม่หลุดจนเป็นขา sell อย่างนั้นหมายความว่าเราสามารถจับตามขึ้นสูงลากขึ้นไป และเราวางแผนที่จะซื้อเมื่อตลาดลงมาแล้ว ตลาดลงมาแล้ว แตะตำแหน่งที่ หนึ่ง และดีดขึ้น แต่ตลาดดันเปลี่ยนเป็นขา sell เราต้องรีบปิดและจับฟิโบนัชชีสูงลงต่ำเพื่อหาตำแหน่งการ sell ให้ได้ จากที่เรามองเห็นว่าตลาดดีดขึ้นไปแตะตำแหน่งที่ หนึ่ง และตลาดก็ร่วงลงมาเลยสิ่งที่เรามองเห็นคือตลาดลงมาถึงแค่ตำแหน่งที่ สอง ไม่ถึงตำแหน่งที่ สาม แสดงว่าตลาดเนี่ยสามารถวางเป็นไม้ buy ได้ เมื่อตลาดดีดขึ้นไป เปลี่ยนเป็นขาขึ้น เราสามารถจับฟิโบนัชชีตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งการซื้อของรอบถัดไป แต่ถ้าตลาดไม่สามารถลงได้เลย แสดงว่าตลาดยังไปข้างบนเรื่อยๆ หรือว่า up trend นั่นเอง อย่างนั้นเราสามารถใช้ในส่วนของ Super Trend เป็นแนวโน้ม เพื่อรู้ว่าเราควรตี buy หรือตี sell หรือเราตี buy อยู่ดีๆเนี่ยเมื่อตลาดเปลี่ยนเป็น sell เนี่ยเราควรรีบออกจากตลาดไหม เมื่อตลาดเป็นขา sell เนี่ยเราควรตี sell เนี่ยเราจะรู้ว่าการตี buy ขึ้นมาควรรีบปิดเพราะว่าตลาดอาจจะลงได้ทุกเวลา นี่คือเทคนิคการดูแนวโน้มประกอบกับฟิโบนัชชีเพื่อให้เรารู้และออกจากตลาดได้ทันเวลา สมมุติว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือขาขึ้นขา buy เราไม่รู้หรอกอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราจับฟิโบนัชชีตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งการซื้อ เมื่อตลาดลงมาเราทำการซื้อและตลาดเปลี่ยนเป็นขา sell เราต้องทำการรีบปิดและวางไม้ sell กลับมา โดยจับสูงลงต่ำเพื่อวางไม้ sell เมื่อตลาดดีดขึ้นไปเราทำการ sell และตลาดปรับเป็นขา buy เราต้องรีบปิดและก็หาเหตุผลในการ buy ให้เจอ พอ buy เสร็จแล้วตลาดกลับเป็นขา sell อีกแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถวาง sell ได้ เราจะเห็นว่าถึงแม้สภาพตลาดจะมีการผันผวนมากขนาดไหน ถ้าเราอยู่ในระดับการใช้งานประกอบกัน เราให้ Super Trend เป็นแนวโน้ม ให้ Fibonacci เป็นตำแหน่งการเข้า เราจะเห็นว่าเราจะได้การใช้คู่ที่มีประสิทธิภาพมาก และให้เราตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงแนวโน้ม และเรารับมือได้ทันเวลา เราสามารถเข้าไปปรับส่วนของ Super Trend ตามที่เราอยากได้ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน หรือปรับให้ใหญ่ขึ้นอย่างเช่น สองร้อยห้าสิบ ให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดหน่อย เพื่อให้ความกว้างของการตี Fibo เนี่ยมันดีขึ้น หรือว่าให้ความกว้างในการตีของเราเนี่ยสามารถเก็บระยะยาวได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงเหมาะกับกลยุทธ์ของเราได้